มันเลย ไม่ต้องเก่งแล้ว คนปลาวันนี้คนปลาวันนี้
ใช่
คนปลา
ตั้งปลาตั้งมันเตะมาเรียบร้อยแล้ว
อืม
ตัวที่นะ มาแล้วปีนี้บอกมันแล้ว
มันแล้วมันแล้ว
นั่นเลยแกมาเจอ
ก็เอาไปปล่อยก็ไปปล่อย
อะไรก็มันแล้วค่ะ เฮ้ยเลยตัวหน้าเดี๋ยวรถนึงงั้น ฉันก่อนแล้วก็มาเอาอ่ะ
เดี๋ยวแล้วเพิ่งมาเอาตัวกัน ตัวเยอะเนาะ สวัสดีนะครับวันนี้ วันพระใช่ไหมครับพี่ออส
ใช่ครับผม
อันนี้นี่ก็พรรษาอยู่
ครับวันที่8เดือน8ครับผม
นะครับวันที่8เดือน8นะครับ2564นะครับเป็น วันอาทิตย์นะครับแล้วก็วันพระนะครับ วันนี้ได้ร่วม บอกบุญนะครับกับญาติธรรมนะครับที่ จะมาปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับ ก็จะมีปลาช่อน ครับ ปลาช่อนนี้นะครับ บอกไปก่อนนะครับ บอกไปก่อนที่3กิโลนะครับเพิ่มมาเป็น5กิโลแล้วก็ เป็นประมาณ30กิโลนะครับปลาช่อน ปลาไหล นี้ บอกไปก่อน2ก็เพิ่มมา ประมาณ4กิโลนะครับ ปลาดุกหมดแล้วนะครับได้2กิโลนะครับ แล้วก็เต่าที่2ตัว แล้วไปเดินที่ตลาดนะครับได้ ปลาหมอเพิ่มมานะครับ2กิโลกว่านะครับ พอดีเขากำลังทุบหัวพอดีนะครับก็หมอมาหมดเลยนะครับ ก็เป็นอันก็เป็น ปลาหน้าเขียงที่จริงนะครับแล้วก็อันนี้พิเศษปลาไหล จับไม่ดูหน่อย ปลาไหล1กิโลกว่านะครับพญาปลาไหล นะครับ ตัวนี้ก็ได้มาปล่อยด้วยนะครับ ก็ทุกท่านที่ร่วมบุญกันมานะครับ แล้วก็ร่วมอนุโมทนาก็ให้ได้รับผลบุญเหมือนกันทุกประการนะครับ ปลาไหล ปลาไหลนะครับ เอาถือแล้ว เอาเลย
สัพเพพุทธา
สัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ต่อไปนะครับให้มีชีวิตอยู่รอดปลอดภัย1โลกว่าพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ต่อไป สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา
พระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส
ไป30 กิโล สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา
พระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส
ปลาช่อนนี้แข็งแรงนะครับเอาตัวนี้ตายหน่อยตัวนี้กิโลกว่า ตัว โอ้โหตัวนี้กิโลกว่านะครับ โอ้ยเอาเลย นี่ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา
พระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส
เอาว่ายน้ำว่ายน้ำ
นี่ครับ
สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ไป พร้อมกับ เคราะห์ร้ายนะครับขอเชิญ
นี่
มันเลย ไม่ต้องเก่งแล้ว คนปลาวันนี้คนปลาวันนี้
ใช่
คนปลา
ตั้งปลาตั้งมันเตะมาเรียบร้อยแล้ว ตัวที่นะ
ไม่แล้วไปก่อน
มาแล้วปีนี้ก็มาแล้ว
มันแล้วมัน
นั่นเลยแกมาเจอ
เอาไปปล่อยไปปล่อย
ปลาอะไรก็มันแล้วค่ะ เฮ้ยเนี่ยตรงหน้าเดี๋ยวลบนะงั้น ไม่ปล่อยแล้วก็มาเอาว่ะ
เยอะแล้วผมมาเอาตัวกัน ตัวเยอะเนาะนี่
วันตายแล้วมาจะเอาขึ้นมาแล้วมั้ง
ไม่ตายที่
ครับก็จะได้
ทำเรือครับปลานิ่น
ครับสวัสดีนะครับวันนี้ วันพระใช่ไหมครับพี่ออส
ใช่ครับผม
อันนี้นี่ก็พรรษาอยู่อีก
ครับวันที่8เดือน8ครับผม
นะครับวันที่8เดือน8นะครับ2564นะครับเป็น ในวันอาทิตย์นะครับแล้วก็วันพระนะครับ วันนี้ได้ร่วม บอกบุญนะครับกับญาติธรรมนะครับที่ จะมาปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับ ก็จะมีปลาช่อน ครับ ปลาช่อนนี้นะครับ บอกไปก่อนนะครับ บอกไปก่อนที่3กิโลนะครับเพิ่มมาเป็น5กิโลแล้วก็ เป็นประมาณ30กิโลนะครับปลาช่อน ปลาไหล นี้ บอกไปก่อน2ก็เพิ่มมา ประมาณ4กิโลนะครับ ปลาดุกหมดแล้วนะครับได้2กิโลนะครับ แล้วก็เต่าที่2ตัว แล้วไปเดินที่ตลาดนะครับได้ ปลาหมอเพิ่มมานะครับ2กิโลกว่านะครับ พอดีเขากำลังทุบหัวพอดีนะครับ ก็หมอมาหมดเลยนะครับ ก็เป็นอันก็เป็น ปลาหน้าเขียงที่จริงนะครับแล้วก็อันนี้พิเศษปลาไหล จับไม่ดูหน่อย ปลาไหล1กิโลกว่านะครับพญาปลาไหล นะครับ ตอนนี้ก็ได้มาปล่อยด้วยนะครับ ก็ทุกท่านที่ร่วมบุญกันมานะครับ แล้วก็ร่วมอนุโมทนาก็ให้ได้รับผลบุญเหมือนกันทุกประการนะครับ อานิสงส์ปล่อยปลานะครับ ปลาดุกทำให้ชนะอุปสรรคทั้งปวงนะครับ ปลาช่อนเกี่ยวกับโชคลาภนะครับแล้วก็ปลาไหลทำอะไรก็ราบรื่นนะครับ ปลาหมอสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ต่ออายุยืนนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพที่ โรคภัยไข้เจ็บรักษาไม่หายนะครับก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับเจ้ากรรมนายเวรก็ให้ทำการปล่อยชีวิตสัตว์นะครับ อานิสงส์ผลบุญถ้าเจ้ากรรมนายเวรอนุโมทนาก็จะได้หายนะครับ ก็ทำให้ชีวิตมีสุขภาพดีนะครับต่ออายุไขนะครับ ก็ทุกท่าน เดี๋ยวน้อม จิตตั้งใจปล่อยปลากันนะครับเดี๋ยวจะ อาราธนาคุณพระนะครับครอบวิมานให้กับปลาทั้งหลายให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ ก็ว่าภาวนาพระคาถาจักรพรรดินะครับครอบวิมานนะครับ แล้วก็แผ่กุศล ให้กับปลาเหล่านี้นะครับได้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ร่วมอนุโมทนาและเป็นพยานบุญกันนะครับ ก็ตั้งจิตนะครับ ก็นึกถึงคุณพระก่อนนะโม ตัสสะก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีก่อนนะครับ ข้าพเจ้าทั้งหลายนะครับ ขออาราธนาบารมีนะครับ คุณ สมเด็จองค์ปฐมนะครับบรมมหาจักรพรรดิสมเด็จพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันทุกๆพระองค์นะครับ บารมีพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะครับบารมีพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายนะครับ มีหลวงปู่ทวดเป็นประธานนะครับ บารมีพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายนะครับคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบต่อกันมานะครับ มีหลวงปู่พระโพธิโลกอุดร หลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงหลวงพ่อหนุนหลวงพ่อเล็กหลวงพ่อองค์อ่านนะครับ ตลอดจนบรมครู หลวงพ่อสายขออ้อนะครับ หลวงปู่ศรีมั่น วัดห้วยหลาดนะครับหลวงปู่เล็กวัดประดูเรียง และคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับ เทวดาทั้งหลายเทพพรหมทั้งหลายนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับตลอดจนหลวงตาม้าบิณฑสุดนะครับ ขอบารมีหลวงปู่ดูนะครับ ได้โปรดรวม กำลังบารมีทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลนะครับ บุญที่เราเคยกระทำไว้ดีแล้วตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตนะครับ บุญที่ได้ ร่วมสร้าง รูปลักษณ์องค์พระนะครับ พุทธธรรมสังฆะนะครับร่วม ทำสร้างวิหาร ทานสังฆทานต่างๆนะครับ บุญทำความดีต่างๆ บุญสวดคาถาจักรพรรดินะครับ และบุญ ทุกบุญได้โปรดรวมกำลังบารมีนะครับ ได้โปรดครอบ วิมานให้กับปลาน้อยใหญ่เหล่านี้ที่เรา ได้ปล่อยไว้นะครับ ทั้งที่เคยปล่อยแล้วก็จะปล่อยณปัจจุบันนี้นะครับ มีพวกปลาหมอปลาดุกปลาช่อน ปลาไหลนะครับหอย เต่า ปูนะครับสัตว์ทั้งหลาย ที่เรา เคยได้ช่วยชีวิตนะครับ ขอให้อยู่รอดปลอดภัย ตราบเท่าอายุขัยของตัวเองนะครับ ขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ เจ้าหนองเจ้าบึงเจ้าท่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ช่วยปกป้องดูแลปกปักรักษา ให้มีชีวิตอยู่รอดปลอดภัย ถ้าอยู่ในอาณาบริเวณนะครับ ถ้าหากไป นอกบริเวณก็ขอให้ มีสิ่งดลจิตดลใจ ให้กลับมา ยังคุ้งน้ำ ข้างวิหารสมเด็จองค์ปฐมเหล่านี้นะครับ ขอท่านมหาราชทั้งสี่นะครับ ท่านพญายมราช จงเป็นสักขีพยานบุญนะครับ และจงอนุโมทนาร่วมกันทุกประการนะครับ ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่กำลังตามพวกเราอยู่ ที่ส่งผลณปัจจุบันและอนาคตนะครับ ได้ มาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ และทุกๆครั้งที่เรา ได้ทำไว้นะครับ และจงอโหสิกรรมที่เรากรรมทั้งหลายที่เราเคยทำไว้ ที่นึกได้ก็ดี นึกไม่ได้ก็ดีนะครับ ขอให้ อโหสิกรรมกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ และอานิสงส์ผลบุญนี้นะครับ ขอให้ ข้าพเจ้าทั้งหลายและทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบุญกันมาร่วมอนุโมทนานะครับ ได้รับผลบุญ เหมือนกับที่เราทำ ด้วยกันเหมือนกับตัวเองทำทุกประการนะครับ ร่วมภาวนาคาถาจักรพรรดิด้วยกันนะครับ Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ
มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi.
Sabbe
buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Buddhaṃ arantaṃ dhammaṃ cakkavāḷaṃ saṅghaṃ nibbānapaccayo hotu. Buddhaṃ arantaṃ dhammaṃ cakkavāḷaṃ saṅghaṃ nibbānapaccayo hotu. Buddhaṃ arantaṃ dhammaṃ cakkavāḷaṃ saṅghaṃ nibbānapaccayo hotu.
ครับเดี๋ยวทุกท่านมาร่วมปล่อยด้วยกันนะครับน้อมจิตอนุโมทนาปล่อยด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นปลาหน้าเขียงจริงๆเลยนะครับเมื่อกี้ไปที่ตลาดเดี๋ยวมีรูปที่เขากำลังทุบหัวอยู่นะครับเห็นพอดี ที่จริงนะครับ ผม ก็ไม่ได้จะไปตลาดนะครับให้จองให้แม่ค้าเอามานะครับแต่ว่าเหมือนมีดลใจให้เข้าไปในตลาดก็ไปเจอ ชุดนี้นะครับก็ก่อนหน้านี้ก็มีการทุบหัวอยู่นะครับ ก็ได้ช่วยชีวิต ก็อานิสงส์นี้ก็พวกเราคงจะไม่ เจ็บหัวไม่ปวดหัวนะครับโรคภัยต่างๆก็จะหายสุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่วมปล่อยปลาก่อนกันนะครับ ที่วัดปล่อยปลาเลยก่อน ปลาหมอ ครับมาร่วมปล่อยปลาหมอด้วยกันครับ ครับ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆารัปปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ไป มาเลย ปลาดุกนะ ปลาดุกนะครับ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆารัปปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ไป อะไร
อะไรครับ
อะไรนะครับ มาตัวนี้
ครับ
เอาถือแล้ว เอาเลยถ้าถือ
พุทธา
สัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพระปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ต่อไปนะครับให้มีชีวิตอยู่รอดปลอดภัย1 โลกว่าครับ ออกมาไหล ปลาช่อน30 กิโล สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา
รัปปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส
ปลาช่อนนี้แข็งแรงนะครับตัวนี้ตายหน่อยตัวนี้กิโลกว่า ตัว
โอ้
โอ้ตัวนี้กิโลกว่านะครับ โอ้ยเอาเลย นี่ โดนเลยเหรอ
ครับได้ไหม เอา
รับนี่ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆารัปปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส เอาว่ายน้ำว่ายน้ำ
นี่ครับ
ครับ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ต่อไป ไปพร้อมกับเคราะห์ร้ายนะครับ ขอให้เจอแต่เคราะห์ดี สิ่งที่ดีๆ
ทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญ ฝากเข้าพิมพ์สาธุ บันทึกบุญด้วยกันตลอดไป ด้วยกันครับ สาธุ สาธุ สาธุ